สวัสดีค่ะ ก็อยู่ในช่องแพรวาประภาพิมพ์แสนสุสันติ Channel นะคะก็แพรวาเพิ่งคิดคอนเทนต์ได้อีกแล้วนะคะ ก็คือช่วง Q&A กับแพรวานะคะ ไม่ใช่ Q&A ระหว่างแฟนคลับหรือ FC นะคะ แต่ว่าเป็น ครอบครัว คนในบ้านนะคะ ที่มาถามว่าทำไมแพรวาอ้วนจังวาบอกได้เลยว่า กินข้าวเยอะ ไม่ชอบออกกำลังกาย 3คือเวลาวาออกกำลังกายเสร็จบางทีวาก็จะแบบตบท้ายด้วยของหวานหรือไม่ก็บางทีแบบพวกขนมบ้างพวก น้ำตาลอะไรเงี้ยพวกน้ำหวานอย่างเช่นเป๊ปซี่สไปซ์อะไรพวกเนี้ยวาก็จะกินตลอดขนมเซเว่นวาก็กินประจำ4คือ วา เป็นคนนอนหลับง่ายแต่ตื่นง่ายนะแต่จริงอะคือตื่นง่ายแต่ว่าที่ตื่นยากๆอะไม่ได้เป็นอะไรหรอกนอกจากงูงี้ไงไม่อยากตื่นอยากนอนต่อเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันคือปล่อยความรีแลกซ์ของเราออกไปสักแป๊บหนึ่งสักประมาณเสี้ยววินาทีนั้นมันรู้สึกว่าเราได้ฝันเราได้ เก็บความทรงจำณตอนนั้นมาถึงณตอนนี้ได้อะไรอย่างนี้ ส่วนครอบครัวถามอันที่สองนะคะคือ ทำไมหน้าแพรวาขาวจังปะแป้งมาหรือเปล่าใจจริงว่าไม่ได้ปะแป้งนะคะแอด ว่าหน้าขาวอยู่แล้วนะคะหน้าขาวตั้งแต่เกิดเลยแต่มีคนสงสัยว่าทำไมแพรวาถึงหน้าขาวว่าบอกไม่ได้จริงๆว่าหน้าขาวได้ไงอ่ะเราก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เลยหน้าขาวประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้คือตัววา ตอนเด็กนะหน้าโคตรขาวอ่ะทุกคนแล้วตอนเนี้ยคือขาวมากขาวแบบขาวๆอ่ะ อันถามที่3นะคะคือ ว่าเป็นคนเอาแต่ใจไหม ถ้าให้ตอบจริงๆอะนะคือเป็นคนเอาแต่ใจมากๆแล้วก็คนที่ เอาแต่ใจมากๆอย่างวาเนี่ยก็คือแบบว่า คือ ย่าสั่งให้เราทำอะไรเราจะเอาแต่ใจอะอย่างเช่น ว่าอยากกินขนมอันนี้ย่าต้องให้ขนมอันนี้ให้กับวากินนะไม่ใช่ไปให้คนอื่นกิน หรือว่าอยากได้สิ่งเนี้ยสมมติว่าอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ย่าซื้อให้หน่อยดิอะไรเงี้ย มันเขาเรียกว่าคนเอาแต่ใจอะเหมือนกับว่า เราแบบ ดึงให้คนอื่น มาสนใจเราหน่อยดีเอาแต่ใจเราหน่อยคือแบบว่าซื้อของให้เรามาเยอะๆไม่ได้ไปซื้อให้พี่เกณฑ์ให้ซื้อเยอะแล้วเราอ่ะแม่งโคตรน้อยอะไรมันก็ไม่ถูกนะ อ่ะข้อต่อไปก็คือข้อที่4เนาะ จากครอบครัวก็คือ ถ้าว่ามีเงิน เยอะว่าจะเอาเงินทั้งหมดไปทำอะไรอันดับแรกนะเก็บออมก่อนอันดับแรก 2คือถ้าเก็บออมได้สักครึ่งนึงและอีกครึ่งนึงซื้อบ้านหรือไม่ก็ซื้อรถ เพราะว่าวารู้สึกว่ายิ่งซื้อบ้านซื้อรถเราจะรู้สึกว่าเป็นเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่อะเราก็ต้องควรแล้วแหละว่า1เราก็ต้องซื้อบ้าน2เราต้องซื้อรถเพราะอะไรเพราะว่าบ้านกับรถอะมันเป็นสิ่งคู่กับวัยรุ่นของเราเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆเราจะรู้สึกว่าเราอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถอยากซื้อคอนโดอยากซื้อโรงแรมอยากซื้อฟิตเนสให้มาอยู่ในบ้านเรามันรู้สึกว่าดีมันจะได้รีแลกซ์ในตัวนะคะส่วนข้อที่5นะคะจากครอบครัวก็คือ เมื่อก่อนแพรวาเคยฉี่แตกไหม เคย หลายครั้งด้วย ตอนเด็กๆอะคือเวลาวานอนอะบางทีวาก็ชอบจะ เวลานอนวาจะหลับปกติถูกไหมแล้วผลสุดท้ายมันปวดฉี่มันอั้นไม่ไหวอะบางทีแบบเด็กอะมันไม่รู้สึกว่าอั้นยังไงก็เลยปลดปล่อยโดยในการฉี่ไปเลยจ้ะฉี่ลงเตียงเลยจ้ะ อึลงเตียงบ้างอะอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงเด็กๆอะวาชอบอึบ่อยเพราะว่า เป็นคน ขับถ่ายดีตั้งแต่เด็ก เนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คืออ้วนตลอดอะคือ อ้วนแต่ขี้บ่อยงงมากแม่ไม่ผอมสักที ข้อที่6นะครับก็คือจากครอบครัวเนาะ อุปกรณ์แพรวาทำไมถึงเยอะจากอุปกรณ์การเรียน ก็คือที่เยอะเนี่ยวาคือเป็นช่วงเก็บกด ซึ่งเพื่อนวามีนู่นมีนี่มาใหม่ใช่ไหมวารู้สึกว่าเราก็ถามเพื่อนว่ามันอันเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ถามซักไซถามเพื่อนตลอดทุกคนเลยนะว่าคนไหนมีปากกาอันไหนที่สวยๆวาก็จะถาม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 ไปถามมาอ่ะงั้นเราอยากได้บ้างเราไม่รู้จะทำไงแล้วเราก็ไม่มีเงินแล้ว เราก็ไม่ได้ทำงานหาเงินเองอะไรเงี้ยเราก็เลยงั้นก็เลยไปตกที่ย่า แต่ทุกลำกำกับปากกานู่นนี่นั่นกับย่าหมดเลยนะ คือทั้งหมดอะที่จริงอะมีทั้งปากกาสีปากกาน้ำเงินปากกาแดงน้ำปากกาดำลิควิดไม้บรรทัดกบเหลา เมจิกอะส่วนใหญ่น่าจะซื้อให้เป็นแบบแท่งเล็กๆเอาไว้แบบมันจะมี2หัวหัวใหญ่กับหัวเล็กอันนั้นอะคือเอาไปประจำส่วนหัวใหญ่เนี่ย หัวใหญ่หัวเดียวเนี่ยที่จริงอะคือในช่วง วันเกิดคือคุณแม่เนี่ยให้งบไม่เกิน 1,000 บาทแล้วซึ่งวาซื้อ ปากกาเมจิกแบบหัวใหญ่มาแล้วมันไม่ถึง 1,000 ก็ หลักร้อยอะไม่ถึงพันอะนั่นแหละ ก็มันรู้สึกดีว่าปากกาแท่งนั้นมันโอเคนะ ส่วนข้อที่7นะครับก็คือจากคนในบ้านเนาะถามว่า แพรวาชอบอะไรมากที่สุดในบ้าน ไม่ได้ชอบอะไรเลยนะในบ้านอะไม่ได้ชอบอะไรเลยนอกจากชอบห้องตัวเองเพราะว่าอยากมีห้องเพราะชอบห้องเพราะชอบอยู่ในห้องไม่ชอบอยู่ข้างนอกเพราะอยู่ข้างนอกมันรู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวของเราอะมันรู้สึกว่ามันเป็นอีก ตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวของเราจริงๆอะตัวของเราจริงๆอะคือเป็นคนที่ค่อนข้างชอบร้องเพลงเสียงดังชอบโวกเวกโวยวายชอบทำงานบ้างบางทีก็ชอบแบบ ชอบจัดห้องอะง่ายๆก็เลยอยากอยู่ในห้องคนเดียวไงประเด็นคืออยากอยู่เงียบๆไม่อยากให้ใครมา มาป่วนมาทำให้เรารู้สึกรำคาญรู้สึกเอะใจนะครับ อย่าไปคุย ข้างนอก ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยว่าแพรวากูเก่งไหม